ก็ไม่มีเครื่องมือเนาะ ก็มีอะไรก็ใส่ไป ไม่มีเครื่องครบนะคะ ใส่เข้าไปมีอะไรก็ใส่เข้าไปซื้อผักมารวมๆกันนะคะพอดี ครัวบ้านยายฝรั่ง ก็มีอะไรก็ใส่ไป กินง่ายกินง่ายๆ มีสับปะรดด้วยค่ะ <laughs> จะใส่สับปะรดด้วยนะคะ ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะใส่ไป แตงกวาก็มี แล้วก็มีนี่นะคะ ก็หั่นใส่แบบนี้เลยค่ะกิน ง่ายๆค่ะ กินง่ายๆค่ะไม่มีข้าวกิน น่าสงสารไหมคะไม่มีข้าวกิน ไม่มีข้าวกินกินสลัด แล้วมันจะเป็นยังไงนะ ใส่ไอ้นี้นะ น้ำจิ้ม มันก็เหมือนน้ำจิ้ม แต่มัน เขาบอกพริกซอสหวาน ก็ใส่ไปเหอะ เราไม่มีเนาะ มีอะไรก็ใส่ไปว่ามันก็หวานจริงๆ เปรี้ยวหวาน ชิมนิดเดียวเปรี้ยว เปรี้ยว ก็บีบมะนาวเข้าไปค่ะ ไม่มีน้ำปลาชูรสทั้งนั้น โรยเกลือก็ได้ แต่ที่จริงไม่ต้องโรยหรอกเกลือน่ะ ใส่เข้าไป มันจะเค็มไหม มันจะมีผักนี้ จะเอามาลวกใส่ จริงต้องใส่สดเลย แต่มีอะไรก็กินไป ก็ พอมา ก็ไม่เหมือนบ้านเราเองเนาะ ถ้าบ้านเราเองเราก็ทำนู่นทำนี่สะดวก มีคนแก่ก็ไม่อยากจะยุ่งกับครัวแกมากเนาะ เพราะ ยุ่งมากเราก็เป็นคนเก็บล้างนั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ จะออกมาแบบไหนเนาะ ไม่เคยใส่กับไอ้ น้ำจิ้ม มันเหมือนมันคล้ายๆน้ำจิ้มไก่แหละ แต่มันจะออกเปรี้ยวหวานเลยเอามาใส่สลัด ที่จริง ก็มันไม่มี มายองเนส มันไม่มี มันไม่ได้ซื้อมานะ พอดีคนแก่แกอยู่คนเดียวแกก็ไม่ได้ ทำกับข้าวเนาะ ใส่ผักนี่ไปด้วยค่ะ ไม่รู้เขาเรียกผักอะไรก็ใส่รวมๆกันไปนั่นแหละ ใส่เข้าไป มันจะออกมาเป็นยังไงเนาะ จริงต้องใส่มะเขือเทศอีกนะเนี่ย เดี๋ยวจะหั่นพริกใส่หน่อยนะคะ จะหั่นพริกใส่หน่อยค่ะ จริงต้องทุบใส่ก็ได้ สลัด <laughs> สลัด Natt Channel <laughs> สลัดมั่วตัวใส่มั่วตัว ไม่ได้อยู่บ้านค่ะ อยู่บ้านยายฝรั่งวันนี้แก เลย มันไม่มีเครื่องครบเหมือนอยู่ที่บ้านเนาะ ก็มีอะไรก็ใส่ไป มีอะไรก็ใส่ก็กินไป เดี๋ยวจะใส่หัวหอมหน่อยนะคะ หั่นใส่ไปเลย มีอะไรก็กินไป คงจะพอกินได้แหละเนาะ ทำง่ายๆ มาค่ะ มาคนกันค่ะ Salad seafoods ใส่อะไรเยอะแยะไปหมดเลย คนคน คนนะคะ salad seafoods ใช้ได้อยู่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไม่อร่อยก็กินไป มาค่ะ มาจัดใส่จานนะคะ เนี่ยค่ะ จัดใส่จาน อันนี้เขาก็เรียกโอ้ ซาลามิ ไม่รู้เขาเรียกอะไรหรอกภาษาไทยเรา กินเข้าไปเขาเรียกอะไรก็กินเข้าไป แล้วก็เทใส่เลยนะคะ เนี่ยค่ะเทใส่เลย Salad seafoods ของ Natt Channel นะคะ มันดูไม่ค่อยงามเท่าไหร่แต่ก็กินไปนะคะ มีอะไรก็ใส่ค่ะสูตรมีอะไรก็ใส่ทำกินเองค่ะ นี่นะคะ ก็โอเคนะคะ